องค์ประกอบของเครื่อง TDR ที่ด้านหน้าของเครื่อง TDR นะคะ มีสวิตช์สำหรับเปิดปิดเครื่อง ถัดมาก็คือ selector switch สำหรับเลือกค่าความต้านทานสายส่ง ซึ่งเลือกได้ สาม ระดับ และ selector switch สำหรับเลือกช่วงของระยะสายส่ง ให้เหมาะสมได้ทั้งหมด หก ช่วง และช่องสำหรับสัญญาณขาออกค่ะ วิธีการใช้งานเครื่อง TDR ในการหาจุดบกพร่องในสายส่ง ขั้นตอนที่ หนึ่ง กดสวิตช์เปิดเครื่อง TDR และออสซิโลสโคป ขั้นตอนที่ สอง ให้นำข้อต่อ BNC สาม ทางนะคะ มาต่อเข้าที่ channel ที่ หนึ่ง ของเครื่องออสซิโลสโคป โดยทางที่ หนึ่ง นะคะ ต่อสาย BNC เข้ากับเครื่อง TDR และทางที่ สอง ต่อสาย BNC เชื่อมกับสายส่งที่ต้องการตรวจสอบค่ะ ขั้นตอนที่ สาม ปรับค่าความต้านทานและช่วงการวัดระยะให้เหมาะสมกับชนิดและความยาวของสายส่ง ขั้นตอนที่ สี่ นะคะ ให้ปรับสัญญาณในเครื่องออสซิโลสโคปเพื่อตรวจสอบข้อผิดพลาดและระยะที่เกิดการชำรุดในสายส่ง ในกรณีที่สายส่งเกิดการ Open Circuit สัญญาณเพาที่เกิดมีเฟสตรงกันกับสัญญาณเพาเดิม การวัดระยะที่เกิดข้อผิดพลาดในสายส่ง สามารถวัดได้โดยใช้ cursor วัดค่าของสัญญาณเพาตามแนวแกน x โดยวัดที่ amplitude สูงสุดของสัญญาณเพาเดิม ไปยัง amplitude สูงสุดของสัญญาณเพาที่เกิดขึ้น และก็จะได้ค่าของสัญญาณ กรณีที่สายส่งเกิดการ short circuit สัญญาณเพาที่เกิดขึ้นจะกลับเฟสจากสัญญาณเพาเดิม โดยการวัดระยะคาบของสัญญาณก็จะใช้วิธีการเดียวกับในกรณี Open Circuit จากนั้นนะคะนำค่าที่ได้จากการวัดสัญญาณมาแทนลงในสมการ ซึ่งสมการที่นำมาใช้ในการคำนวณหาระยะสายส่งที่มีการชำรุดคือ R max เท่ากับความเร็วแสงในอากาศ คูณด้วยค่าของสัญญาณเพาคูณด้วยเศษหนึ่งส่วน root ค่าคงที่ไดอิเล็กตริกหารด้วย สอง จากกรณีที่ยกตัวอย่างมานะคะ จะเห็นได้ว่าสายส่งมีข้อผิดพลาดที่ระยะ ยี่สิบแปดจุดศูนย์หนึ่งเจ็ด เมตรค่ะ